สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวบ้านนะคะ Madame Tuang นำเสนอเมนูต้มแซ่บซี่โครงอ่อนค่ะ เราเริ่มตั้งแต่การเลือกซี่โครงอ่อนค่ะ เวลาที่ไปตลาดนะคะซี่โครงเนี่ยเขาก็จะเป็นแผงยาวๆใช่ไหม เราจะดูตรงกระดูกนะคะ การที่เลือกซี่โครงอ่อนเนี่ยมันจะมีเนื้อเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวซี่โครงกระดูกของเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางคนชอบกัดเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับเข้าไปเลย มันก็เพิ่มความอร่อยอีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับซี่โครงที่ไม่อ่อนเนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเนื้อก็อาจจะน้อย แล้วก็การที่จะเคี้ยวทั้งชิ้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เห็นไหมคะ กระดูกอ่อนนี้กระดูกเขาเล็กนิดเดียว นิดเดียว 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 แล้วก็เป็นสีขาวๆนี่แหละคือซี่โครงอ่อน เราก็จะหั่นตามร่องเขาไปเลย เห็นไหมคะ กระดูกนิดเดียว วิธีทำต้มแซ่บซี่โครงอ่อนนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่การเตรียมซี่โครงนะคะ ก็คือเราเอากระดูกหมูแบบนี้เราจะเอาลงต้มในน้ำเดือดค่ะ เราจะต้มซี่โครงเนี่ยจนกว่าเขาจะนิ่ม ใช้เวลาประมาณ 20 นาที ในระหว่างนี้เราจะไปเตรียมส่วนของเครื่องต้มยำต่างๆค่ะ จริงๆก็เหมือนกับเครื่องต้มยำเนาะ ก็มีตั้งแต่ตะไคร้เนี่ยเราจะใช้ทุบแล้วก็หั่นนะคะ ซึ่ง เวลาที่เราตีแบบนี้กลิ่นเขาจะกระจายออกมามากกว่าที่เราจะตัดหั่นเฉยๆนะคะ ข่าหั่นเป็นแว่นๆ แล้วก็บุบๆเล็กน้อย หอมแดง แล้วก็ใบมะกรูด ซึ่งเราฉีกไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีรากผักชีค่ะ ระหว่างรอซี่โครงเปื่อยเนี่ยเราจะมาเตรียมพริกค่ะ พริกก็ใช้พริกขี้หนูสวน ถ้าเป็นแบบสวนเล็กแบบนี้เผ็ดเยอะ อันนี้พริกจินดาก็จะเผ็ดน้อย แล้วก็ให้สีสวย วันนี้อยากเผ็ดปานกลาง ใส่มัน2พริกเลยค่ะ โอ้ย ได้กลิ่นก็แซ่บแล้วค่ะ น้ำลายสอเลย ตอนนี้นะคะ เรายังไม่ได้ใส่พวกเครื่องต้มยำนะคะ เราจะรอให้เจ้าเนี่ยกระดูกหมูเนี่ยเขาเปื่อยสักหน่อยนึงก่อน เพราะว่าถ้าใส่ไปตอนนี้เนี่ยตัวเครื่องต้มยำต่างๆเนี่ยมันก็จะสุกเกินไป กลิ่นก็หายสีก็ไม่สวย มันก็พอกลิ่นมันหายเนี่ยความกลิ่นของสดๆเนี่ยมันหมดไป ความอร่อยก็จะลดลง ตรงนี้คือเคล็ดลับจริงๆค่ะ ตอนแรกเราจะใช้ไฟแรงนะคะ แล้วหลังจากที่เขาเคี่ยวไปประมาณสัก 5 นาที เราจะหรี่ไฟ ให้เขาแค่เดือดปุดปุด ปุดปุด
20 minutes later.
หลังจากต้มกระดูกไปประมาณ 20 นาทีนะคะ กระดูกของเราก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยค่ะ มีตะไคร้ข่า หอมแดง รากผักชี แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ตอนนี้เราจะปรุงรส น้ำปลา เกลือเล็กน้อย น้ำตาลตัดรสนิดนึง ปิดฝาให้เขาเดือดแรงๆอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
A few minutes later.
มาค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ เราจะใส่ผักชีฝรั่งก็ผักชีลงไปอีกเล็กน้อย มะนาว แล้วก็พริก อันนี้ตามชอบเลยนะคะ ตักให้น้ำนี่ราดพริกลงไป อุ้ยใส่ แซ่บน้ำลายสอ แค่นี้ก็น้ำลายสอแล้วเนี่ย โอ้โห สมกับคำว่าต้มแซ่บค่ะ มันแซ่บจริงๆค่ะ ท่านผู้ชมลองดูนะคะ อุ้ยแซ่บแซ่บมาก แซ่บน้ำตาไหล เนี่ยพอได้เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ ทำดูนะคะ กินข้าวบ้าน แซ่บมาก ตวงมากจ้า บอกเลย อยากได้เมนูอะไร คอมเมนต์มาเลย รัวๆรัวๆนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย